ถือว่านี่เป็นเกมใหญ่ที่แม้จะจบลงด้วยผลเจ๊าเสมอแต่ก็ถือว่าเป็นการเจ๊าแบบโคตรมันนั่นก็คือเกมที่แมนยูบุกมาตามตีเสมอเชลซีในช่วงท้ายหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยแน่นอนแหละครับเกมนี้มีหลายประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเรื่องมาเล่าของเราจะพาไปเก็บกันให้หมดทั้งเรื่องรูปเกมจังหวะสำคัญจนลงไปถึงเรื่องนักเตะครับ เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมสิงห์บลูพวกเขาขาดตัวหลักหลายคนเพราะว่าอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นคูลิบาลีกองเต้โฟฟาน่าและก็ริสเจมเกรแฮมพอตเตอร์กุนซือจึงต้องใช้ชุดตัวจริงที่มีในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นคือการใช้กูกูเรย่ามาเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายวิงแบ็กขวาเหลือแค่อัสปิเกวต้าส่วนกองกลางก็เป็นจอร์จินโญ่คู่กับลอสตัสชิกด้านฝั่งแมนยูของเอริกเทนฮากก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการจัดชุดตัวจริงที่เต็มสูบที่สุดในวินาทีนั้นจากเกมก่อนที่เล่นดีจัดในนัดซัดสเปอร์นะครับสุดท้ายก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเยอะเขาแค่นำเอริเซนออกสตาร์ทก่อนเฟร็ดในนัดนี้ก็เท่านั้นรูปเกมครึ่งแรกนะครับต้องบอกว่าแมนยูเดินหน้าทำฟอร์มและส่งบอลได้ดีอย่างต่อเนื่องรูปเกมครึ่งแรกโดยเฉพาะ สามสิบ นาทีแรกผู้มาเยือนเล่นดีกว่าชัดเจนเชลซีไม่สามารถแกะ pressing ของผีแดงได้จนโดนรุกอยู่ใส่ฝั่งเดียวและก็เกือบจะโดนอยู่หลายรอบนั่นจึงทำให้เกรแฮมพอตเตอร์ตัดสินใจเปลี่ยนระบบทันควันนาทีที่ สามสิบหก โดยการส่งแมตเตโอโควาซิชที่ทีแรกทีมจะให้พักลงมาแทนกูกูเรย่าและกลับไปในระบบหลังสี่เหมือนกับแมนยูจากนั้นรูปเกมไปยังครึ่งหลังนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูสีและมันก็มาเพิ่มความมันและการตัดสินประตูกันด้วยสองจังหวะสำคัญในช่วงท้ายเกมจากเกมที่แม่งเหมือนจะจบศูนย์ประตูต่อศูนย์ไม่มีประเด็นอะไรน่าสนใจแต่ทว่าดูท่าสกอตแม็กโทมิเน่ที่โดนเปลี่ยนมาลงนาทีที่ แปดสิบ จะกลัวเกมไม่เร้าใจครับเพราะว่าพี่แกเล่นพลาดง่ายๆด้วยการไปดึงอาร์มันโดโบรยากองหน้าตัวสำรองของเชลซีล้มในกรอบเขตโทษจากจังหวะเต็มมุมแบบเฉยเลยกรรมการก็ยืนเห็นชัดเป่าให้จุดโทษทันทีและก็เป็นจอร์จินโญ่สังหารไม่พลาดซึ่งนอกจากลูกนี้นะครับจะส่งผลให้เจ้าบ้านออกนำแล้วจอร์จินโญ่ยังกลายเป็นนักเตะที่ทำประตูจากลูกจุดโทษมากสุดในพรีเมียร์ลีกด้วยตั้งแต่ย้ายมาซึ่งถ้าเกมมันจบสกอร์แบบนี้นะครับผมพ่อแม็กโทมิเนจะดูไม่จืดแน่คงจะโดนด่ายับในโลกโซเชียลทั่วโลกแต่ก็นั่นแหละครับเมื่อคาเซมิโร่ช่วยเซฟชีวิตเขาไว้ได้จากการบุกแทบจะเป็นครั้งสุดท้ายของแมนยูเชลซีพลาดบ้างแต่ไม่ได้พลาดน่าเกลียดเป็นการประกบตัวพลาดเล็กน้อยปล่อยให้ชอเปิดให้คาเซมิโร่ได้โขกย้อนในขณะที่เกปาพยายามเซฟอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่พอบอลมันเด้งเสาเข้าประตูกลายเป็นประตูแรกของคาเซมิโร่ในสีเสื้อผีแดงซึ่งแม่ก็เป็นประตูพาทีมตีเสมอพร้อมคว้าแต้มกลับออกไปจากสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างสุดมันซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าพี่แกได้รับกอดจากแม็กโทมิเนเป็นของแถมแทนคำขอบคุณที่ทำให้ไม่ถูกด่าอีกด้วยเรื่องของนักเตะเริ่มจากคนที่เราประทับใจก่อนเลยครับฝั่งแมนยูขอยกให้กับคาเซมิโร่เพราะว่าวันนี้นอกจากประตูแล้วพี่แกยังคุมแดนกลางได้อย่างโคตรเยี่ยมการันตีด้วยสถิติชนะการครองบอลมากสุดในสนามชนะการดวลมากสุดในสนามและไม่มีนักเตะคนไหนเลี้ยงผ่านเขาได้สักคนเดียวตลอด เก้าสิบ นาทีซึ่งมันก็เป็นการเล่นดีรับ Man of the Match สองนัดติดและก็เป็นแมตช์ใหญ่ทั้งสองนัดด้วยส่วนฝั่งเชลซีก็คงต้องยกให้เกปาเลยครับเราว่าลูกที่เสียเขาก็ทำเต็มที่แล้วหากไม่ได้พี่แกโชว์เหนียวสิงห์บลูคงเสียประตูตั้งแต่ สี่สิบห้า นาทีแรกไปแล้วและก็ต้องบอกแหละครับว่าไม่ได้โอกาสกลับมาเป็นมือหนึ่งก็ทำให้ไม่ผิดหวังหลังจากก่อนหน้านี้นะครับรักษาคลีนชีตมาได้ถึงหก ร้อยยี่สิบสาม นาทีก่อนจะมาเสียลูกเมื่อวานส่วนคนอื่นๆที่ดูดีนะครับจากฝั่งแมนยูก็ขอยกให้ลิซันโดรมาติเนสซึ่งวันนี้ไม่ใช่แค่เกมรับที่สร้างความประทับใจครับแต่มันจะเป็นการจ่ายบอล set up เกมกองหลังตัวเล็กคนนี้จ่ายแกะ press เล่นใช้เท้าได้โคตรยอดเยี่ยมส่วนฝั่งเชลซีที่น่าชมรองจากเกปานะครับสำหรับเราจะเป็นชาโลบ้าเซนเตอร์ดาวรุ่งที่วันนี้รับดีไม่มีผิดพลาดแถมยังรักษาสถิติที่เมื่อเขาลงสนามในพรีเมียร์ลีกเมื่อไหร่ทีมจะไม่แพ้เลยสักนัดเดียวสำหรับเราคิดว่านี่เป็นเกมที่เสมอก็โอเคสำหรับทั้งสองฝ่ายฝั่งเชลซีตัวเจ็บเยอะแต่ก็ยังประคองตัวได้ฝั่งแมนยูเล่นดียังมีทรงและก็ comeback กลับมาได้ส่วนในเรื่องของโค้ชนะครับก็นับว่าใช้ได้ทั้งคู่เทนฮากยังคงวางหมากให้ทีมมาเล่นดีอย่างต่อเนื่องส่วนพอตเตอร์ก็แก้เกมได้ดีถือว่าทันกันทั้งคู่ครับนัดนี้ส่วนท้ายนี้จริงๆก็คือไม่มีอะไรมากครับแค่อยากจะพูดถึงเรื่องของราฟาเอลวารานที่มีอาการบาดเจ็บจนเจ้าตัวสีหน้าไม่ดีและก็โดนเปลี่ยนออกไปเราก็ได้แต่หวังว่าพี่แกจะหายทันบอลโลกที่จะมีขึ้นในไม่ถึงเดือนข้างหน้านี้แล้วเพราะว่าเราไม่อยากเห็นใครต้องมานั่งเสียใจเพราะพลาดบอลโลกอีกต่อไปแล้วล่ะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอิมนิยามมากดไลค์ให้เราด้วยนะ
เฮียลิเวอร์พูลแพ้หนึ่งศูนย์ด้วยเฮียไอ้เฮียเฮียเฮียแม่งแพ้หนึ่งศูนย์ไอ้เฮียเฮีย เอ้าไอ้ชิบหายเอ้า แพ้เหมือนกันเหรอ
เอออยู่ๆแม่งก็อยู่ๆแม่งก็อยากทำคอนเทนต์ด้วยไอ้เหี้ย
เอ้า
ปลอมมาก
เอาไอ้เฮียจะจะไปล้อเขาไอ้ชิบหายเอ้ยนี่ก็หนึ่งศูนย์ว่ะโอ้ย โทษโทษที
มึงดูก่อนไอ้สัตว์มึงดูก่อนดิมึงดูก่อนดิ มึงดูก่อนดิ มึงดูก่อนมึงดูก่อนไอ้โง่ไอ้ควาย มึงดูก่อนมึงดูก่อนไอ้สัตว์ จำไว้ไอ้เหี้ยอย่าพูดเยอะจะต่อยแม่งไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์รอให้ยังไง หนึ่งหนึ่งอ่ะมึงก็ไหนโกงความตายไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยหนึ่ง ไอ้เหี้ย
โกงความตาย
เอาไม่เหมือนกันแล้วนะ
โกงความตาย
ไม่เหมือนกันแล้วอ่ะ
มึงเอาลงอยู่นี่เลย